สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่น้องสบายดีสบายดี โอ้ย เช้าวันนี้วันอาทิตย์วันที่เท่าใดละมื้อนี้ วันที่ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันที่เท่าไหร่ วันที่สาม <laughs> โอ้ย หลงมื้อหลงเว็นไปละเนาะ วันที่สามเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง ฝนตกแม่ใหญ่ดาจะพาออกไปเฮ็ดหยัง ออกไปเนื่องจากว่า มื้อนี้มีออเดอร์อาหาร อ่า พิเศษ <laughs> บ่แม่นพิเศษดอกจ้ะ เฮากะอัน อ่า ก็เตรียมเฮ็ดอาหารกินของเฮานั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าก็ตามเคยเผื่อแผ่ อ่า เพื่อนๆที่ว่าเพิ่นก็อยากกินเนาะ เพิ่นก็อยากกินว่าซั่นนะ เพิ่นก็เลยสั่งไอดาว่านะ เฮ็ดหยังกินมื้อนี้ เฮ็ดเผื่อแหน่ ว่าสิเดะ นี่แถวนี้ก็เป็นถนนแถวบ้านดาพี่น้อง ฝนตกจะไปตลาดจ้า แถวบ้านดานี่มันสะดวก เอ่อ มันสะดวก มันมีตลาดหลายหลายพี่น้อง อยู่ใกล้ๆนี่ย่างไปก็ได้ มีตลาดสดสามบ่อนสี่บ่อน ตลาดนัดนะจ๊ะ สามบ่อนสี่บ่อน สนุกไป ห้านน้อยห้านใหญ่มีเบิดอ้อมแอ้มแถวนี้ วันนี้ไม่มีคนเดินไม่มีรถเลยจ้ะ อ่า ฝรั่งเศสนี่วันอาทิตย์นี่เขาก็เปิดตลาดเด้อจ้ะ บ่คืออยู่ อ่า อ่า คล้ายๆว่า อ่า หลายประเทศแถวแถบยุโรปนี่ วันอาทิตย์นี่เพิ่นจะบ่เปิดกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าดาก็เคยไปเที่ยวมาหลายประเทศอยู่ อ่า บางประเทศนี่วันอาทิตย์นี่เงียบกริบเลยบ่มีหยังเปิด <laughs> อ่า แต่ว่าบ้านดาฝรั่งเศสนี่มีจ้ะ อ่า แต่ว่า แต่ว่าก็ยังสู้ทางอเมริกาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ทางอเมริกานี่แฮ่งเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> อันตัวนั้นหั่นแม่ใหญ่ดาแฮ่งมักหลาย <laughs> เวลาตลาดมันเปิดนี่ โอ้ย เป็นเลาะมันม่วนเด้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสังเกตเด้อนี่ เห็นไหมคะ ต้นไม้นี่นะ ใบเพิ่นก็เริ่มจะเหลืองแล้ว จักหน่อยเพิ่นก็หล่นเบิด บ่เหลือจักใบเด้นี่นะพี่น้อง แบบเปื่อยเลย <laughs> แบบเปื่อยเลยจ้ะ นี่ดาก็สิไปตลาดเนาะจ้ะเนาะ ขับรถบ่ไกลจ้ะ มีแต่กิโลเมตรปลาย กิโลกว่าๆ ดูนะคะ นี่ ฝนตก นี่น้ำติดนี่ นี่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 ดูนะคะ นี่ นี่แม่นน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วม น้ำรอระบายจ้ะ ดาก็มาถึงตลาดลีเดิลนะพี่น้อง ตลาดลีเดิลนี่แม่นอ่ายี่ห้อนี่ตลาดนี่เป็นของอ่าเยอรมันจ้ะ มาเปิดอยู่ในฝรั่งเศสนี่ ขายดิบขายดีอ่าขายราคาโอเคบ่ถือเอ่อบ่แพงนะจ๊ะ ราคาบ่แพงจ้ะพี่น้องน่ะเปิดแต่เช้าดามัก เพิ่นเปิดอ่ะแปดโมงครึ่งแปดโมงครึ่งเพิ่นเปิดแล้วจ้ะแปดโมงครึ่งร้านเพิ่นเปิดแล้วก็เลยว่าสนุกมาซื้อก่อนหมู่แต่เช้ามาร้านนี่หันดามักมาซื้อต้นไม้เพิ่นต้นไม้กับดอกไม้เพิ่นถูกถูกพี่น้องดูช่อดอกไม้เนี่ย ดอกไม้งามๆแล้วก็สดแล้วก็ถูกพี่น้อง ราคาบ่แพงจ้ะเมื่อเช้าไปตลาดมาได้ผักอันนี้มาสดสดพี่น้อง เดี๋ยววันนี้จะมาทำอ่ามีข้าวผัดอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าเด็กๆที่บ้านชอบ แล้วก็พอดีบังเอิญว่านะเพื่อนๆเพิ่นก็อยากได้คือกัน <laughs> ก็เลยตามเคยจ้ะฉวยโอกาสไปเลยอ่าเทิงเฮ็ดกินเฮ็ดขายพร้อมพี่น้อง วัตถุดิบนี่ต้องดีจ้ะวันนี้เป็นข้าวสวยหุงร้อนๆนะคะ มีสั่งข้าวผัดกุ้งกับข้าวผัดไก่จ้ะมื้อนี้หมักไก่ไว้เรียบร้อยพี่น้อง บัดสิผัดมันจะง่ายจ้ะแกงเผ็ดไก่ด้วยจ้า มีแกงเผ็ดนำแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันใส่โหระพาบัดเฮาสิกิน เปิดไฟร้อนๆแล้วก็ใส่โหระพาไปทีหลังจ้ะแกงเผ็ดไก่มื้อนี้ห้ากล่องพี่น้องเฮาเฮ็ดกินแล้วก็เพิ่นสั่งซื้อเฮาก็ขายพร้อม แกงเผ็ดพร้อมแล้วจ้าผัดไทยแกงเผ็ดแล้วก็ข้าวผัดพี่น้อง วันนี้จัดไปเบาๆก็ร้อยร้อยประมาณร้อยยี่สิบยูโรจ้ะเรียบร้อยทุกอย่างพร้อมส่งจ้า พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ